สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งไว้ที่ตามแบบตะวันตก และย้ำอีกครั้งใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของแอนครั้งแรกนะคะ นี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชาวพฤษภทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้ อาจจะตรงมาก ตรงน้อยไม่ตรงเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้นะคะ อยากให้รับชมไว้เพื่อเป็น guideline เนาะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ขอดูความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้หน่อยค่ะ ความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ The Fool อืม มันเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจเนาะ โอเค อ่า แอนมองว่านี่คือ energy ของคนโสดแบบแบบที่ แบบที่โสด ด้วยตัวเอง โสดแบบเพิ่งโสด หมายถึงตัดสินใจที่จะโสดด้วยตัวเองนะคะ เป็นการตัดสินใจก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีอ่ะนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าตัด ตัดเขาทิ้งไปเนี่ยแหละ คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ก้าวออกมาจากตรงนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำได้นะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แอนมองว่านี่คืออาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่ทนมานานมากแล้วนะ ต้องเป็นคนที่ทนกับปัญหาหรือทนกับความสัมพันธ์ที่มันแย่หรือว่ามันไม่พัฒนาน่ะ มาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ คุณถึงรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องไม่มีใครให้ความยุติธรรมกับคุณได้หรอกนอกจากตัวคุณเองนะคะ นอกจากคุณต้องเป็นคนลุกขึ้นมาแล้วทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง นั่นก็คือสุดท้ายแล้วคุณคุณถอยออกมา คุณปลดปล่อยตัวเองออกมา คุณเลือกที่จะตัดใจจากตรงนั้นแล้วก็ก้าวออกมา เพราะคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าณเวลานี้มัน เอ่อ ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้นอกจากตัวเราอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เป็นการตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง ที่เมื่อก่อนอ่ะอาจจะเหมือนกับว่า โอเค เขาอาจจะไม่รักเรามานานแล้วล่ะ เขาแสดงออกให้เห็นสักพักหนึ่งแล้วล่ะว่าเขาไม่ได้รักเรามานานละ แต่ว่าเราออกมาไม่ได้ไง เพราะว่าเรารักเขาถูกไหม แต่นี่คือการตัดสินใจในแบบที่โอเค งั้นก็จบ ที่ผ่านมาคือไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้ เห็นไหม Wheel of Fortune ออกมาบอกว่านี่คือช่วงเวลาของการที่ชีวิตคุณน่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางความรู้สึกมากขึ้นนะคะ โอเค มันอาจจะยังไม่ได้เสถียรนักหรอก มันอาจจะยังไม่ได้ลืมเขาแบบขาดปัจจุบันทันด่วนขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นก้าวแรกที่ดี ก้าวแรกที่จะนำพาคุณไปสู่อะไรที่มัน จากอย่างที่บอกอะนะคะ อย่างที่แอนบอกว่าเมื่อก่อนคุณตัดใจไม่ได้ เมื่อก่อนตัดใจไม่เคยได้อย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณรู้แล้วว่าตัวคุณเองอะควรที่จะไปในทางไหน ควรที่จะอยู่ตรงไหนนะคะ และแน่นอนอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ อ่า มันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ ความเจ็บปวดมันยังอยู่แหละ ความหวั่นไหวในใจมันยังอยู่แหละ แต่ว่าแอนมองเห็นการกล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะก้าวออกมา กล้าที่จะโอเคไม่ไหว ไม่ไหวคือไม่ทน ไม่ไหวแล้วไม่ฝืนนะคะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นหน่อยว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวพฤษภบ้าง แน่นอนเขาต้องสัมผัสได้แหละถึงความแข็งแกร่งของคุณและเขารู้ด้วยว่าครั้งเนี้ยคุณไม่ได้เล่นๆนะ ครั้งเนี้ยคุณตั้งใจที่จะทำให้ได้หันหลังจากเขาให้ได้จริงๆ ตั้งใจที่จะไปจากเขาจริงๆนะคะ เขาเองก็รู้สึกได้เหมือนกันนะคะ แอนมองว่าตัวเขาอะณเวลาเนี้ยนะคะ ถามว่าตัวเขาอะรู้สึกยังไงกับเรานะ แอนมองว่าเขาอะค่อนข้างที่จะตกใจหรือว่าค่อนข้างที่จะคาดไม่ถึงนะคะ คุณเห็นเขานิ่งๆอะภายนอกเขานิ่งๆใช่ไหม แต่ภายในเขาอะเขาคิดนะคะ ภายในเขาเนี่ยเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เขาไม่คิดอะว่าคุณจะทำได้ เขาไม่คิดว่าคุณจะไปจากเขาได้ เขาไม่คิดว่าคุณจะตัดเขาได้ แอนมองว่าเขาค่อนข้างที่จะประหลาดใจหรือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรในการที่คุณตัดสินใจออกไปในครั้งนี้ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไหมโอเค แอนว่านะ คนคนนี้นะ เขาไม่ได้จะใส่ความพยายามให้คุณแบบจริงจังเท่าไหร่หรอก เชื่อว่าเขาจะมาง้อแหละ เชื่อว่าเขาจะมาพูด เอาคำพูดมาหวานล้อม หรือพูดจาอะไรดีๆให้กับเราเหมือนกับที่เขาเคยทำอะค่ะ นะคะ มาพูดจาแบบโอ๊ย ไม่มีเธอเหงาจัง คิดถึงเธอนะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ว่าแอนเชื่อว่าคุณรู้ดีว่าคำพูดเหล่านี้มัน มันไม่ได้มีความจริงใจ หรือว่ามันไม่ได้มีสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ในคำพูดเหล่านี้หรอก มันเป็นแค่เรียกง่ายๆว่าลมปากของเขาเท่านั้นเองนะคะ และแอนเชื่อว่าคุณครั้งเนี้ยคือคุณเอาจริงนะ ครั้งเนี้ยคือคุณแบบ คุณเอาจริงอะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์เนี้ย อืม เอ่อ แอนว่านะใจคุณตอนเนี้ยคือ คุณเหนื่อย เหนื่อยกับความรักครั้งนี้มานานแล้ว และณเวลานี้เนี่ย คุณไม่ใช่คนเดิมคนนั้นแล้วที่อ่อนแอหรือว่ายอมให้เขาทุกอย่าง หรือว่าต้องกลับไปเพื่อที่จะ อืม เพื่อที่จะงอนง้อขอคืนดีหรืออะไรเลยนะคะ ณ เวลานี้แอนมองว่าคุณเข้มแข็งมากๆชาวพฤษภค่ะ แล้วคุณไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีก ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ คุณรู้สึกว่าคำพูดของเขา การกระทำของเขา มันเป็นแค่ลมปาก มันเป็นแค่อะไรที่ไม่จริงจัง มันเป็นอะไรที่แบบมาให้ความหวังเราเท่านั้นเองอะนะ ณ เวลาเนี้ยคุณรู้สึกว่า จุดที่คุณตัดสินใจหรือว่าทุกอย่างที่คุณคิดในวันนี้นะ คุณไม่เสียใจเลย ที่คุณตัดสินใจออกมาจากเขา อืม หนังสือเล่มเดิม อ่านกี่รอบกี่รอบก็เหมือนเดิม มันเป็นการอ่านใจตัวเองด้วยนะคะ ในการที่จะเดินทางในครั้งนี้ คุณถามใจตัวเองหลายครั้งนะ ว่าคุณจะเอายังไงก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะคะ ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มีเขานะคะ คุณพยายามวิเคราะห์ใจตัวเอง คุณพยายามที่จะอ่านใจตัวเอง คุณพยายามที่จะค้นหาเหตุผลมาสนับสนุน ครั้งแล้วครั้งเล่าทำไม่ได้ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ตัดสินใจเดินกลับไปหาเขา จนกระทั่งครั้งนี้แหละ ครั้งเนี้ยความรักมันผลิบานขึ้นมาโดยที่ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นความรักที่เขาต้องยื่นให้เรา แต่เป็นความรักที่มันจริงกว่านั้นคือเรา กลับมาและรักตัวเองได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่ชาวพฤษภได้ในตอนนี้ ความรักที่คุณได้ในตอนนี้คือคุณกลับมารักตัวเองแล้วอะนะคะ แล้วคุณกำลังจะก้าวพ้นวงจรอะไรที่มันเป็น toxic กับชีวิตคุณสักทีหนึ่งนะคะ โอเค อย่าลืมว่านี่ก็เป็นดวงแบบ general reading อยู่ดีแหละ ไม่ใช่ดวงทั่วไปชาวพฤษภค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ